Always in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Never gon' see the day that I ain't got the upper hand. I'm respected from California, way down to Japan. I'm a real producer and you just a piano man. Your songs don't top the charts, I heard 'em, I'm not a fan. Niggas talking greasy, I'm the one that gave them their chance. Somebody need to tell them that they can't do it like I can. I'm a real producer and you just a piano.
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ ก็คลิปนี้ ทำมา test นะครับ ก่อนส่งลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุด คาราโอเกะนะครับชุดนี้ อันนี้เป็นรุ่นปี7แบนคู่เสริมนะครับ เป็นชุด 12 นิ้ว กลาง 8 นิ้ว 4 ดอกแหลม 4 ดอกนะครับ ชุดนี้เป็น sub 12 นิ้ว 180 นะครับ ชุดนี้ก็ เอาใจใส่ยกนะครับ ใส่ลั่นนะครับ ชุดนี้ พร้อมฟังนะครับเดี๋ยวผมพามาชมหน่อยว่าชุดนี้มีอะไรบ้าง อ่ะชุดนี้ก็จะเป็นตู้งานหนังทั้งใบนะครับหุ้มหนังทั้งใบพร้อมกับ อะคริลิก sub ก็จะเป็น 12 นิ้ว 180แม่เหล็ก 2 ชั้นโครงหล่อนะครับนี่1คู่ตู้เป็นตู้ฟาดนะครับ แล้วก็เสียงกลางชุดนี้จะเป็น 8 นิ้ว 4 ดอกแหลมจาน 4 ดอก แล้วก็เป็นปี7แบนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใช้มิกเซอร์ เพราะว่าลูกค้าเน้นบลูทูธอย่างเดียว ก็ใส่บลูทูธ 5.0 ท้ายปี 1 ตัว ก็บลูทูธตัวนี้ไกลนะครับ ระยะไกลได้สบาย power ชุดนี้มี 2 ตัวนะครับ มี Super 2,200 วัตต์ขับกลางแหลม แล้วก็ DZ 3,000 วัตต์ขับ sub นะครับ ชุดนี้ Switching ชุดนี้เป็นชุด 2 ระบบนะครับ ต่อไฟบ้านได้ไฟรถได้นะครับนี่เรามีปากคีบให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ Switching จะเป็น 250 แอมโมนะครับ อันนี้ผมให้ Switching ตัวใหญ่ไปเลยนะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวปรับ step ไฟนะครับ ปกติชุดนี้จะใช้ Switching อยู่ 180 แต่ชุดนี้ลูกค้าเอาตัวใหญ่ไปเลย 250 เหลือๆครับ เล่น 12 นิ้ว 4 ดอกได้สบายเลย Switching ตัวนี้แรงๆอ่ะชุดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจอยากเอาไปตั้งดูหนังฟังเพลงในบ้านในห้องนะครับ หรือว่าจะไป ลองคาราโอเกะปาร์ตี้ปีใหม่สงกรานต์นะครับ ชุดนี้รับจบได้นะครับ ชุดนี้จบไปที่ 18,990 บาทนะครับ เป็นตู้งานหนังทั้งใบนะครับ ชุดนี้ พร้อมฟังนะครับ 12 นิ้วตู้งานสีดำนะครับดำตัดขาวนะครับเป็นตู้งานหนังข้างใบ ไฟก็ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการคือ น้ำเงินเขียวนี่คือไฟที่ลูกค้า request มาให้เรานะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งอีกหนึ่งใบ ก็เดี๋ยวอันนี้มา test เสียงให้ฟังก่อนเดี๋ยวผมจะแพ็คส่งลูกค้าแหละ ก็ใครสนใจอยากได้ตู้สไตล์นี้ งานสไตล์นี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ คุณภาพเสียงถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวนี้ เบสกลางแหลมจัดเต็มนะครับ คุณภาพเสียงถือว่าครบจัดเต็มเลยชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหน่อย มาลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับสำหรับชุดนี้
This is special perform Bass Nation Hitam and DJ Antasena.
อันนี้ก็เอาออกมา test ที่โล่งให้ฟังเลยนะครับนี่ เอามา test ที่โล่งให้ฟังเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในร้านเราเสียงหลังคามันดัง
Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down, don't let me down.
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คุณภาพเสียงก็ประมาณนี้ครับรบกวนก็แนะนำให้ลูกค้านะครับ ใส่หูฟัง ในการรับฟังเสียงที่ชัดเจนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ